อยู่ที่25เหรียญ พาวนึงก็หลายตังค์อยู่นะจ๊ะพาวนึงก็10กว่าเหรียญนะจ๊ะ น่องไก่ทอดจ้ะ กินทั้งน่องไก่ทอดกินทั้ง หมูกรอบเนาะหมูหันนะจ๊ะ ตัวเล็กๆ วันนี้ก็มาทานอาหารเย็นกันนะคะเพื่อนๆนะคะวันนี้เราก็มี นี่เลยค่ะ สมคิดก็จะกินได้แต่หนังกรอบๆนี่แหละปลาพริกป่น หอม ต้นหอมผักชีแล้วก็มะนาวบีบลงไปนะคะเราก็เอามาจิ้มเพราะว่าบางส่วนนะจ๊ะ ถ้าไม่ใช่ตรงที่5เหรียญนะคะประมาณนี้นะจ๊ะ5เหรียญ2น่องขาด้วยกันนะคะ2น่องขาสะโพกนะคะ ช่วงสะโพก แล้วก็ทำแจ่วน้ำ วันนี้ไม่มีผักจ้ะ งดผักสักวันนะคะเพื่อนๆเราชอบทานอาหารจิ้มแจ่วแบบบ้านเราแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจิ้มแจ่วเราก็มาทานข้าวกันเลยนะคะทานข้าวกับหมูกรอบจ้ะหมูกรอบก็ ตกทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นน่องไก่นะจ๊ะ กินข้าวไปด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานต่อนะคะ เพื่อนๆ น่องไก่ทอดจ้ะ กินทั้งน่องไก่ทอดกินทั้ง หมูกรอบเนาะหมูหันนะจ๊ะ ตัวเล็กๆ วันนี้ก็มาทานอาหารเย็นกันนะคะเพื่อนๆนะคะวันนี้เราก็มี นี่เลยค่ะ สมคิดก็จะกินได้แต่หนังกรอบๆนี่แหละรวมแล้วมื้อนี้นะคะเราทาน25เหรียญจ้ะ เราก็ กินหมูกรอบจ้า หนังมันก็จะไม่เค็มก็ต้องเป็นเนื้อแบบนี้มันก็จะจืดหน่อยนะคะเราก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเยอะแยะเลยเพื่อนๆมาเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ กรอบมากๆเลยเพื่อนๆ สมคิดก็จะกินได้แต่หนังกรอบๆนี่แหละก็ทานอยู่ตกอยู่ที่25เหรียญอาหารมื้อนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็นี่นะคะน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้ม สำหรับหนังนะคะ วันนี้ไม่มีผักจ้ะ งดผักสักวันนะคะเพื่อนเพื่อนหมดนี่ก็20เหรียญนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ จานเบ้อเร่อเลยนะคะ20เหรียญจ้าหมูหันหมูกรอบนะคะหมูกรอบ ไก่หนังมันก็จะไม่เค็มมันก็ต้องเป็นเนื้อแบบนี้มันก็จะจืดหน่อยนะคะเราก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเยอะแยะเลยเพื่อนๆมาเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ ที่5เหรียญนะคะประมาณนี้นะจ๊ะ5เหรียญ2น่องขาด้วยกันนะคะ2น่องขาสะโพกนะคะ ช่วงสะโพก แล้วก็ทำแจ่วน้ำปลาพริกป่น หอม ต้นหอมผักชีแล้วก็มะนาวบีบลงไปนะคะเราก็เอามาจิ้มเพราะว่าบางส่วนนะจ๊ะ ถ้าไม่ใช่ตรงหมดนี่ก็20เหรียญนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ จานเบ้อเร่อเลยนะคะ20เหรียญจ้าหมูหันหมูกรอบนะคะหมูกรอบ ไก่ที่5เหรียญนะคะประมาณนี้นะจ๊ะ5เหรียญ2น่องขาด้วยกันนะคะ2น่องขาสะโพกนะคะ ช่วงสะโพก แล้วก็ทำแจ่วน้ำทานข้าวนะจ๊ะ แวะที่ store ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเราก็ไปซื้อหมูกรอบมา ก็ตกอยู่ที่20ทานอยู่ตกอยู่ที่25เหรียญอาหารมื้อนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็นี่นะคะน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้ม สำหรับ2ชิ้นก็5เหรียญนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็นี่ก็เป็นหมูหันนะจ๊ะ หมูหันแล้วก็ซื้อมาหมด นะ น่องไก่ทอดนะจ๊ะเราก็ซื้อมาตกอยู่ที่2ชิ้น2น่องแบบนี้นะคะ2น่องแบบนี้ น่องละดอล25กินข้าวไปด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานต่อนะคะ ทานอยู่ตกอยู่ที่25เหรียญอาหารมื้อนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็นี่นะคะน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้ม สำหรับเราชอบทานอาหารจิ้มแจ่วแบบบ้านเราแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จิ้มแจ่วแล้วก็เรามาทานข้าวกันเลยนะคะทานข้าวกับหมูกรอบจ้ะหมูกรอบก็ ตก2ชิ้นก็5เหรียญนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็นี่ก็เป็นหมูหันนะจ๊ะ หมูหันแล้วก็ซื้อมาหมด จิ้มไก่แต่จริงๆแล้วนะคะน้ำจิ้มเขาก็มีให้เราด้วยแต่เราไม่ชอบทานนะคะเพราะว่า ปลาพริกป่น หอม ต้นหอมผักชีแล้วก็มะนาวบีบลงไปนะคะเราก็เอามาจิ้มเพราะว่าบางส่วนนะจ๊ะ ถ้าไม่ใช่ตรง น่องไก่ทอดจ้า กินทั้งน่องไก่ทอดกินทั้ง หมูกรอบเนาะหมูหันนะจ๊ะ ตัวเล็กๆหนังมันก็จะไม่เค็มก็ต้องเป็นเนื้อแบบนี้มันก็จะจืดหน่อยนะคะเราก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเยอะแยะเลยเพื่อนๆมาเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ กินข้าวไปด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานต่อนะคะ กรอบมากๆเลยเพื่อนๆ จิ้มไก่แต่จริงๆแล้วนะคะน้ำจิ้มเขาก็มีให้เราด้วยแต่เราไม่ชอบทานนะคะเพราะว่าหมดนี่ก็20เหรียญนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ จานเบ้อเร่อเลยนะคะ20เหรียญจ้าหมูหันหมูกรอบนะคะหมูกรอบ ไก่ รวมแล้วมื้อนี้นะคะเราทาน25เหรียญจ้ะ เราก็ปลาพริกป่น หอม ต้นหอมผักชีแล้วก็มะนาวบีบลงไปนะคะเราก็เอามาจิ้มเพราะว่าบางส่วนนะจ๊ะ ถ้าไม่ใช่ตรงน่องไก่ทอดจ้ะ กินทั้งน่องไก่ทอดกินทั้ง หมูกรอบเนาะหมูหันนะจ๊ะ ตัวเล็กๆตกอยู่ที่25เหรียญ พาวนึงก็หลายตังอยู่นะจ๊ะพาวนึงก็10กว่าเหรียญนะจ๊ะ เลิกงานมาเราก็มาเราชอบทานอาหารจิ้มแจ่วแบบบ้านเราแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจิ้มแจ่วเราก็มาทานข้าวกันเลยนะคะทานข้าวกับหมูกรอบจ้ะหมูกรอบก็ ตก หนังมันก็จะไม่เค็มก็ต้องเป็นเนื้อแบบนี้มันก็จะจืดหน่อยนะคะเราก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเยอะแยะเลยเพื่อนๆมาเลยนะคะบ๊ายบายค่ะหนังนะคะ10เหรียญนะคะแล้วก็น่องขาไก่นะคะ ก็ตกอยู่10เหรียญนะคะแล้วก็น่องขาไก่นะคะ ก็ตกอยู่ กรอบมากๆเลยเพื่อนๆหนังมันก็จะไม่เค็มมันก็ต้องเป็นเนื้อแบบนี้มันก็จะจืดหน่อยนะคะเราก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเยอะแยะเลยเพื่อนๆมาเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ จิ้มไก่แต่จริงๆแล้วนะคะน้ำจิ้มเขาก็มีให้เราด้วยแต่เราไม่ชอบทานนะคะเพราะว่า2ชิ้นก็5เหรียญนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็นี่ก็เป็นหมูหันนะจ๊ะ หมูหันแล้วก็ซื้อมาหมด เราชอบทานอาหารจิ้มแจ่วแบบบ้านเราแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจิ้มแจ่วเราก็มาทานข้าวกันเลยนะคะทานข้าวกับหมูกรอบจ้ะหมูกรอบก็ ตก10 เหรียญนะคะแล้วก็น่องขาไก่นะคะ ก็ตกอยู่ทานอยู่ตกอยู่ที่25 เหรียญอาหารมื้อนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็นี่นะคะน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้ม สำหรับ สมคิดก็จะกินได้แต่หนังกรอบๆนี่แหละ วันนี้ไม่มี ผักจ้ะ งดผักสักวันนะคะเพื่อนๆน่องไก่ทอดจ้ะ